พาวเวอร์แพ็คภูมิใจที่ได้รับการแต่งตั้งหน้าที่ใหม่ และได้รับการแต่งตั้งและหน้าที่สำคัญ นอกจากในงานวงการบันเทิงและตอนนี้เรียกได้ว่าแน่นอนรายละเอียดและล่าสุดแพ็คพาวเวอร์แพ็คก็ยังได้รับมอบหมายให้กำลังอีกหนึ่งหน้าที่ที่มาภูมิใจนั่นก็คือเป็นที่ปรึกษานะคะทำงานด้านสีประชาสังคมพันให้ราชการ และรวมไปถึงพิธีกรรายการใหม่ ตอนนี้เนื่องจากออกมา1 EP แล้ว แต่โดยเจ้าตัวนั้นเผยว่ารู้สึกภูมิใจมากๆ ที่ผู้ใหญ่ให้โอกาส